ใหญ่ ใจเหล็กถูกสารเสกเป็นผีเสื้อ ปีกผีเสื้อ จับไม่หลุด ไปเพราะมนุษย์ ตัวน้อยฝีมือเราเข้มเต็มร้อยช่างเลิศลอย ล้นเหลือ ตัวก็เล็ก เป็นเด็กฉลาดไม่ดูตามา ตาเรือ
น้อยน้อยน้อยคำก็เด็กสองคำก็เด็กถ้าแน่จริงลงมาสู้กับข้าผู้เด็กๆสิ ใช่ไหม
ได้ยินแต่เสียง ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ ว่าเป็นเด็กจากที่ไหนกัน
เอาเลย
ลุง
เอา
เห็นเด็กมาวิ่งแถวนี้บ้างไหม
เนี่ยใครลุง
ตาเห็นเด็กที่ไหนมาร้องว่าฉันไหมเนี่ย
อันนั้นลุงอันนี้ตา
ใช่
ดูให้ดีมองไกลไงน้องใกล้ๆน้องใกล้ๆ
มาใกล้ๆ
ใกล้ๆอ่ะ
เอา
ไง
โอ้โหแก่มากเลยเนี่ยปีนี้
เฮ้ยวันหลังออกแยกๆกันบ้างเถอะวะ หลายเรื่องแล้วรวมกันจังเลย
โอ้โห
ผีเสื้อทอง
เข้าใจมาออกคู่กันเนาะ
ใช่สองเรื่องแล้วเมื่อคืนก็เหมือนกันออกคู่เดียวกูคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยมึงกูใครวะ
ออกคู่
อย่ากูกับหัวหน้านะ
ไม่ใช่บอกออกคู่กัน
นี่อย่าบอกนะว่า เป็นเองสองคนเนี่ยมาร้องว่าเรา
ใช่ฮะ ผมเองเลยครับนะ ออกมาให้พวกผมจับให้ดีออกมาให้น้องผมเอาน้ำเต้าดูดใส่น้ำเต้าดูดโดยดีเลย เอาเป็นเด็กพูดไม่ชัดจะทำไมอ่ะเอา
เป็นเด็กสไตล์นโม
ถูกต้องโอ้ยสุดยอดเลยครับเนี่ย
นี่ผีเสื้อทองลงมาให้หนูจับซะหนูสองคนเนี่ยรอจับอยู่ เข้าใจไหมเนี่ย
นี่ไอ้หนู มันใช่ธุระของหนูทั้งสองคนไหมเนี่ยฮะ
เอา
มาทำอะไรจะมาจับเราและ น้าไปทำอะไรผิด ถึงต้องมาจับตัว
เพื่อนน้าไปทำคือทองไปแล้ว
ใคร
ทองไปเขาให้มาหนูมาจับเนี่ย
ใช่
น้าหรือหนูที่ทำอ่ะ
หนูอะไร หนูไปทำอะไรหนูเป็นเด็กเนี่ยหนูอายุน้อยอยู่เลยเนี่ย
ใช่พวกหนูยังทำอะไรไม่เป็นเลย
ใช่
หนูเนี่ยแหละพวกหนูเนี่ยทำไปเรื่อยเนี่ย
หนูไม่ทำไปเรื่อยหนูไม่ทำอะไรหนูไม่เคยทำใครมีแต่เขาทำหนู
แล้วหนูก็ไม่ได้ทำไปเรื่อยแต่น้องหนูก็ทำเป็นคนๆไป
ใช่ ไอ้ต้องไม่ต้อง ใจเย็นไม่ต้อง
ไม่มีใครทำหนูหรอกมีแต่หนูบังคับให้เขาทำนั่นแหละ
เฮ้ยเหนื่อยวะ
ไป
โอ้พี่เทิดเอายิงให้จับเถอะ
ไปไป
เร็วๆเลย
ไป
ไปไหน
มัน ยังไงนะก็ไม่ไปนะจะอยู่ที่นี่นั่งทำกรรมฐานอยู่ที่นี่แล้วมาว่าเราทำคนนู้นคนนี้ท้องนี่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขานะมันใช่เรื่องของเด็กๆอย่างที่หนูสองคนต้องมาจัดการหรือเปล่า
อ้าว
รับอาสาเขามาแล้ว
กลับไปซะไอ้เด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม
ไม่ได้ยังไงก็ต้องให้น้องหนูจับ
มาว่าเราปากไม่ได้กินนมอีกแล้ว รู้ได้ไงว่าหนูสองคนปากไม่ได้กินนมหนูสองคนเนี่ยเลิกกินนมมาตั้งนานแล้ว
นมกระป๋องเลิกกินแล้วนมจากเต้าล้วน
อ้าว เอาให้ลองนั่นแหละนมวัว นมวัวไงวัวแดงอ่ะเขามีแต่เต้า
ๆถูกต้อง
จะอะไรกันนักกันหนาวะ เอายังไงให้จับไหม
ไปไป ไปไอ้หนูไป
สองคนไม่ต้อง
กลับไปยังไงนะก็ไม่ไป
สองคนไม่ต้องเข้าน้ำเต้าแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่ะดูดกูเข้าไป พอ
จะไปหรือว่าไม่ไป
ไม่ไป
จะกลับไปดีๆหรือว่าจะกลับไปด้วยน้ำตา
ไม่กลับ
เมื่อพูดดีๆแล้วไม่ฟัง
โกรธแล้ว
แล้วไม่ฟังทั้งกระได
มาเลย เฮ้ย
จะสั่งสอนเจ้าไว้ จะได้จำ
มาไปเอา
ไปเอาอะไร
โอ้โหไปเรื่องนะ
คิดว่าจะกลัวหรือไง
เอา
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเราสองคนเขาหนึ่งคนพี่เข้าไปสู้เดี๋ยวหนูจะรออยู่ข้างหลัง
โอ้ย ได้เลย
ไม่ถูกใจไงส่งซิกเดี๋ยวช่วย
โอเครู้แล้ว
แสบจริงๆ
อะไร
มา
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไง
โอ้
อะไรอะ ไอ้
ย
เอา
เข้ามา
เอาเลยไอ้เนาก็
แสงเดือนกับแสงดาว
เร็วเร็ว
จะจับผีเสื้อเข้าไปอยู่ในน้ำเต้าได้หรือไม่
จับไปซะ
เอา เย้ เอาแล้วครับเฮ้ย
โอ้ย
พี่แสงดาว ลืม
ลืมอะไร
น้ำเต้า
เอาไปไว้ที่ไหนอ่ะอ้าว
มันอยู่ในหลังเนี่ย
โอ้โหแล้วทำไมไม่ใช้เต้าดูแล้วจะปีบมาทำไม
ไปสู้ใหม่
โอ้ย
ไปสู้ใหม่ เดี๋ยวค่อยดูดไป
เอาแสบหลังมาแล้ว
เร็ว
มาเลย มาเลย หลายนัก
จะกลับไปดีๆไหม
ไม่ยอม
ดื้อจริงๆฮะ
มา เอาเลย
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้โอ๊ยโอ๊ยแต่เราน่าจะร้องมากกว่านะ โอ้โหตีแรงจังเลย
โอ้โหเจ็บเลย
ไม่ ได้เบาได้บายเลยอ่ะ
จับได้แล้ว
ดีมาก
แล้วเล่นไหม ผีเสื้อทองจ๋า
จ้า
อยู่ข้างในสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่สบายหรอกจ้าปล่อยน้าไปเถอะอย่าทรมานน้าเลยไอ้แก่
ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
นิสัยไม่ดีแล้วไปจับได้ไปเอาของ
ไป
ได้อะไรบ้าง
เอ้าเมืองเงินเมียของพี่
ใคร
ของพี่ไง
ใครเป็นพี่
พี่เป็นพี่แก
ถ้าเรื่องผู้หญิงตัดขาดนะติ ไอ้หนู
เรื่องนี้เราคุยกันได้นะ
เอาเฮ้ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปนะครับพี่น้อง
บอกแล้วคบกับกูไม่มีขาดทุน กูจับใส่กล่องมาบานเลยมึงดูเนี่ย
โอ้โห
มึงกะไม่ให้มันละลายเลยใช่ไหม
ไอ้ลืมกับไอ้ไรจับผีเสื้อมาเต็มกล่องเลยครับ ระหว่างทาง มาเจอกับแสงเดือนและแสงดาว
โอ้ย
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีหนู
มาในเหนื่อยขอน้ำกินสักแก้วเลย
เฮ้ยยา เดี๋ยวมันบิน ไปไหนมาเนี่ย
ไปจับผีเสื้อ
ได้ไหม
ได้ก็จับมากับพี่นโมเนี่ย
ได้มากี่ตัว
หนึ่ง
ได้ตัว
งา
ได้มาตัวเดียวเว้ย
นะ
ได้มาตัวเดียว
ได้
โอ
กระจอกจัง้เลยหนูเอ้ย
ยไอ้มึงกลับไปเถอะหนูสู้น้ำเลยนะจับใส่กล่องมาเป็นร้อยเลย
แต่ว่าผีเสื้อหนูเป็นผีเสื้อพิเศษนะมันพูดได้เป็นคนนะ
เยี่ยม จริงอะ
จริงเนี่ย
กูมึงไปหลอกคนหูดีเลย ผีเสื้อที่ไหนพูดได้อะ
อันนี้พูดได้จริงๆอ่ะ
ไหนลองเรียกดิ
เรียกเลย ผีเสื้อทองจ๋าอยู่ข้างในสบายดีไหมจ๊ะ
ไม่สบายหรอกจ้า ปล่อยน้าไปเถอะอย่าทรมานน้าเลย ไอ้แก่
มันว่าใครแก่วะเออ
หน้าพี่มีขี้ติดมือ
ผีเสื้อมันพูดได้จริงด้วยเป็นอันที่แน่นอน
ว่า
ของเราปลอม
แล้วมึงเอาไง
แต่ไอเด็กสองคนนี้มันยังไม่รู้ภาษาอะไร
เออ
เดี๋ยวเราชวนเล่นนู่นเล่นนี่พอมันเผลอปุ๊บเราขโมยน้ำเต้าของมันเนี่ยไปขึ้นเฝ้าแล้วก็เอากล่องของเราเนี่ยไปขึ้นเฝ้าแทนเรา
อืม
แค่นี้เราก็ได้ทั้งลุงทั้งเมีย บอกแล้วคบกับกูไม่มีขาดทุน
เลย
เฮ้ย มาแอบฟังอะไรเนี่ย
ก็บังน้าคุยไง
เงยแล้วได้รู้เรื่องกับเขาไหมเล่า
แต่น้าก็น้าจะทำอะไรไปแอบอะไรหนูก็ฟังไม่ถนัดเนี่ย
ไอ้นี่เอางี้ดีกว่าน้ากำลังวางแผนว่าเราไปตอนนี้เนี่ยนะ เจ้าก็ยังไม่เสด็จ เจ้าก็ยังไม่ตื่น
ยังเปียกอยู่
ยังเปียกๆอยู่ อะไรของมึงเนี่ยยังเปียกอยู่
พระเจ้ายังไม่เสด็จไงก็เปียกไง
อ๋อแบบเสด็จน้ำอะไร
ชื้นชื้นชื้นลูก
อะไรของมันนะ
ก็เอาออกแดดสักหน่อยหนึ่งนะเราก็เข้ามาให้แดดมันเลียสักนิดนึง
เออ
ครับผม
กันอับกันอับ
โอ้ยาวไปแล้ว
ดีดี จะให้หนูทำอะไร
ไอ้หนูมาเล่นระบงจะมีแก่กับน้า
เคยเล่นไหมนี่น่ะนะโม
ไม่เคยเล่นเลย
ฮะ
เล่นยังไงกันอ่ะ
ก็ไอ้หนูก็ลำวงกับน้าไงเดี๋ยวไอ้หนูเนี่ยลำตามน้านะ